สวัสดีครับนะ สวัสดีทุกคน แล้วมันเกิดอะไรขึ้น บักไหลถึงได้ออกมาพูดเรื่องเงิน 30,000 นะ อีหมอลำฝ่ายหญิงได้ออกมาบ่น ออกมาบ่นกับบักไหลบาดนี้ บักไหลก็อ้ายเอาแหละ มันถึงรู้เรื่องรู้ราวบาดนี้นะ ไปเอาเงินกับใครกูก็ไม่รู้นะ
มันไปเอาเงินที่บักไหลขาย
เออ ไปเอาเงินกับบักไหลขายงัว กูจำได้แล้วบาดนี้ เออ บักไหลถึงออกมาพูด
เออ
ว่าไปจ้างบักหมา บักหมาขี้เรื้อนไม่มีขนนี่ละ นี่ พี่น้องเอฟซีนะ ไปเอาเงินกับบักไหลขายงัวบาดนี้ อ๋อ แม่นมับ แม่นมับ พี่น้องเอฟซี ข้อยจำได้แล้วบาดนี้ ไปเอาเงินกับบักไหลขายงัวบาดนี้ เออ เออ จื่อได้แล้วบาดนี้ นี่ละครับพี่น้อง คือประเด็นมันนะ คือประเด็นมัน ไปเอาเงินกับบักไหลขายงัวบาดนี้นะ อีห่าตำนี่ก็ไปบ่นกับบักไหลบาดนี้ บักห่านี่เอาเงิน 30,000 เขาไปแล้ว มันไม่ทำงานให้ นี่แหละครับพี่น้องเอฟซี <laughs> กูฮู้จักแล้ว กูรู้แล้ว ก็กูทบทวนความจำกูได้แล้วนะ บักไหลก็ออกมาพูดเรื่องเงิน 30,000 เออ บักห่าตำนี้ บักหมาขี้เรื้อนไม่มีขนนี้ มันก็ออกมาโวยวายนะ ว่าจะเอาเรื่องเอาราวบักไหลบาดนี้ แกะคลิปเลยนะ แกะคลิปนะ แกะคลิปเลยนะ แกะคลิปเลยนะ มึงโดนแน่อย่างนั้นอย่างงี้ โดนแน่อย่างนั้นอย่างงี้ บักไหลตบดากใส่ นี่ นี่ บักไหลตบดากใส่อีก <laughs> มื้อใด มื้อใดมันว่าพี่น้อง ตบกองดากใส่อีกครับพี่น้องเอฟซี นะครับ บักไหลกองดากกองก้นตบดากใส่ ให้มันจริงๆ เถอะ บักไหลว่า เออ แม่นความมันได้พี่น้องเอฟซีเนาะ เพราะอีหมอลำฝ่ายหญิงไปเอาเงินกับบักไหล บักไหลขายงัวใหม่ๆ มึงจะเอาเงินไปหยัง กูสิไปจ้าง กูสิไปจ้างทนายแม่ นะ เขามาด่ากู
เงินน่ะมันฝากไว้กับยาย
เออ เงินมันเอาไว้กับยายบัดนี้ เออ เงินมันไว้กับยาย บักไหลเอาไว้กับยายบัดนี้นะ ไปยืมเงินกับบักไหล อ่ะ มาให้กูแน่ บักไหล อัน มาให้กูแน่ ยายมาให้ข่อยแน่ เออ เงินบักไหลได้ เงินบักไหลได้ ยายว่า เงินบักไหลขายงัวได้ มาฝากกันไว้ เอาจักบาท ต้องไปถามบักไหลเด้อ เงินมัน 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 เงินบักไหล เงินบักไหล บาดนี้ มึงจะไปหยังล่ะเงินน่ะ มึงจะไปหยัง จะไปจ้างทนายแหม สิไปจ้างทนายแหม จ้างผู้ใดล่ะ บักหมาขี้เรื้อน บ่มีขนนั่นล่ะ <laughs> จักมันไผเด้อนะครับ พี่น้องเอฟซีนะ จักมันไผ ผมบ่จักนะ นะครับ อันนี้เราก็พูดเรื่องหมาๆ นะครับ พี่น้องเอฟซี เพื่อความสนุกความสนานความบันเทิงเนาะ นะครับ อย่าไปพาดพิงไผเด้อ เราก็ได้รู้แล้วครับ บัดนี้ได้ฮู้จักนำย้อนบักไหลบาดนี้ ไปฝากเงินไว้กับยาย เออ ไปฝากเงินไว้กับยายบาดนี้ ฝากเงินไว้ อีนั่นก็ว้ายนะครับ เห็นทงเงินบักไหลแล้วมันขายงัวครับ มันขายงัวได้เด้บาทนี่ ขายงัวสดๆร้อนๆครับ บักไหลนี่ละต้องมีบ่สามบ่สี่ก็ 50,000 ละ กูต้องได้ละ <laughs> นะ เขาก็เอาให้ไป บาทนี้ไหลเอาให้แล้ว บาทนี้ครับพี่น้องเอฟซีนะ <laughs> นะ 30,000 บักไหลก็ออกมาเว้าแล้วครับ มาหยันทุกวันทุกวันเยาะเย้ยทุกวันเลยครับเนาะ มาเว้าส่อหัวใจทุกวันบาทนี้ 30,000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  มิด เงียบกริบ มิดจัดครับพี่น้องเอฟซี เท่าทุกมื้อนี้บ่ได้เอ่ยเลย อีหมอลำฝ่ายหญิงก็ทวงเช้าทวงแลงอยู่ เอ้ย ผมทำงานอยู่ครับ ผมทำงานอยู่ครับ ครับ ใจเย็นๆครับ ผมทำให้อยู่นะครับ ทำให้อยู่นะฮะ พี่น้องเอฟซี บาดนี้ เพราะอะไร อ้อยเข้าปากช้างแล้วครับ สิไปเอาท่าไหนล่ะบาดนี้ สิถิ่มก็เสียดาย สิบายก็ขี้เดียดครับ พี่น้องเอฟซี ปฏิถิ่มก็จังเสียดายอยู่เงินบาทนี้ กูว่าแล้วแล้วซาด กูว่านั่นน่ะ มิดจัด แต่เขาก็ออกมาเตือนอยู่ว่าอย่านะ อย่านะ อย่าไปจ้าง อย่าไปจ้างนั่น บักหมา บักหมาขี้เหี้ยนตัวนี้ อย่าไปจ้างหมาขี้เหี้ยน บ่มีขนนั่นนี่ อย่าไปจ้างมัน บ่ฟังครับ <laughs> อยากจัดเขา อยากจัด อยากจัด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เท่าไหร่ ว่าซั่น พี่น้องเอฟซี <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เท่าไหร่ <laughs> นะ เท่าไหร่โลดได้ พี่น้องเอฟซี <laughs>
คนละเคส หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
บ่ เว้าโฮมกันนั่นแหละนะ อันนั้นกับอันนี้หนึ่ง 60,000 60,000 60,000 โชว์สลิปอีกซ้ำหนาบาทนี้ครับ พี่น้องเอฟซี ไม่ไปเที่ยวทะเลไม่เป็นไร ว่า <laughs> นะ ไม่ได้กินของอร่อยไม่เป็นไร ตำแจ่วลวกผักพอ ว่าซั่น พี่น้องเอฟซี <laughs> นะ นะครับ แล้วทำไมบักไหลถึงรู้ เป็นจังไดบักไหลจังฮู้จัก ไปเอาเงินนำมัน เงินก็ไม่ได้เอากับมันหรอก มันฝากกับยายไว้ บัดนี้ ฝากกับยายไว้นะครับ เรื่องของเรื่องมันเป็นแบบนี้นะ ไปเอากับยาย ไม่กูก่อน ไหล มึงจะไปเฮ็ดหยังล่ะ อีห่าตำมึง <laughs> กูจะไปจ้างนี่แหม จ้างเขาว่าความให้กูนี่แหม เขาสิเอาจักหมื่นล่ะ คือว่า 30,000 นี่ล่ะ ไหลเอ้ย ว่าซั่น พี่น้องเอฟซี ระหว่าง 30,000 นี่ล่ะไหล ไม่กูก่อนเนาะ เงินกับอยู่ในแม่พู้นแหล้ว เพิ่นว่าบักไหลกะนะ <laughs> นะ <laughs> เงินก็อยู่นำยายพู้นแหละ อยู่นำอีแม่พู้นแหละ บักไหลก็ว่าแบบนี้ล่ะครับ บาดนี้เนาะ กูขายงัวมานะ มึงสิเอาเท่าไหร่ 30,000 บ่ โอ้ มึงไปจ้างบักนี่ติ บักสิบ่ บักไหลสิบ่ฮู้จักจังใดแม่นบ่ <laughs> พูดถึงไอ้ไหลหนอนนะ <laughs> นี่แหละครับพี่น้อง FC นะ นี่แหละนะ ไปด่าไปว่าบักไหลแล้วบัดนี้ แล้วอีหัวหงอกล่ะบัดนี้ มึงจะออกมาว่ายังไงบัดนี้ มันไปเว้าเรื่องบักไหลยังไง เรื่องอะไรครับพี่น้อง FC บาดนี้ <laughs> บันเทิงแล้วครับพี่น้อง FC นะ นี่แหละครับ มันก็เลยรู้บัดนี้ สิ่งที่อะไรมันสมควรเชื่อก็เชื่อมันบักไหลน่ะนะ มากับแบบนี้นะครับ อะไรเขาถึงไม่เชื่อมัน
ที่มันเล่นบักไหลอ่ะ เพราะว่ามันรู้ว่าอียานมีปัญหากับบักไหลอยู่
โอ้
มันก็พยายามที่จะเล่นบักไหลเพื่อที่อียานเห็นใจ ไม่ให้เล่นมัน
โอ้ ตอนนี้บ่ โอ้ มันบ่เล่นบักไหลบ่ตอนนี้น่ะ
เออ บักหมาขี้เฮื้อนนะมันเล่นบักไหล
โอ้ ไปเล่นบักไหลอยู่ เพราะอียานนี่ทะเลาะกันกับบักไหล แล้วบักหมาขี้เรื้อนตัวนี้ บักหมาขี้เรื้อนไม่มีผมนี่น่ะ ไปเล่นบักไหลอีกบัดนี้ บ่ โอ้ นะครับเนาะ เออ เป็นยังไงกันสูนี่นะ เป็นยังไงกัน ไปด่ากันแล้วดูใน โอ้ อยู่ในใจ อีห่าตำมึง อีห่าตำมึง ด่ากู อีห่าตำมึง <laughs> แล้วไปเล่นบักไหลต่ออีก พี่น้อง FC <laughs> แล้วเราก็ได้รู้ความจริงที่ไปที่มาของเงินใช่ไหม เออ ที่อีหมอลำฝ่ายหญิงนี่ ให้อียานออกมาแซะๆ ออกมาด่า นะ ออกมาด่าเพราะยืมปากอียานบาดนี่ เรื่องมันมาจากเงิน 30,000 มันไม่ไปไหนมาไหน มันยังอยู่หม่องเก่า พี่น้องเอ้ย ถามไปเมื่อใดก็คือเก่า มันบ่ไปฮอดไสแหม กูบ่จ้างเงิน กูหมดเงินแล้วแหม เออ บักห่าตำนะก็ว่า โอ้ ใจเย็นๆ มันทำงานอยู่ครับ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ มันบ่ไปฮอดไส เงินมันกินแล้วครับ ลูบปากแล้วครับ พี่น้อง FC เออ ลูบปากเสียแล้วบัดนี้ นี่แหละครับ สิ่งที่บักไหลรู้ ว่าเอาเงินไปไสไปไส เออ ว่ามันเอาเงินไปไหนไปไหนบาดนี่ ว่าไปจ้างบักห่าตำนี่นะ พี่น้อง FC นะ แล้วซาด <laughs> สิได้คืนฝัน แกนแตน นะครับ นะ อียานก็ไม่พอใจแหละกูว่านะ อียานก็ไม่พอใจนะครับ ตอนนี้นะ